ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ มันก็แค่คาบ้านเท่านั้นแรชฟอร์ดกระตุ้นแข้งแมนยูโฟกัสในเกมต่อไปกันดีกว่า โดยกันที่ทางมาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวหลังจบเกมที่พ่ายต่ออาร์เซนอลคาบ้านด้วยสกอร์ 1-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พวกเขาเนี่ยยังมีเกมหน้ารออยู่นะ และจงมุ่งสมาธิเพื่อจะกลับมาเอาชนะให้จงได้ ตามการรายงานของ ManU.com นั่นเอง หลังจากนั้นผมที่ระเบิดแฮตทริกในเกมกับทางแอร์แบร์ไลป์ซิกนะฮะแรชฟอร์ดเนี่ยก็ไม่สามารถยิงประตูได้ในเกมล่าสุดที่เปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดแพ้กับทางเดอะกันเนอร์ไป 1-0 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวนี้ออกมาบอกกับเพื่อนร่วมทีมมาว่า ยังมีเกมที่พวกเขาจะต้องไปเยือนอิสตันบูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่ข้างหน้า ซึ่งทุกคนต้องตั้งสมาธิและกลับมาเก็บชัยชนะให้จงได้ ในฐานะสโมสรนั่นคือสิ่งที่เราต้องโฟกัสกันต่อไป เรามีการวิเคราะห์กันถึงเกมกับทางอาร์เซนอลแต่ก็อย่าไปยึดติดกับมันมากจนเกินไปนักมิฉะนั้นมันจะอาจจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในเกมหน้า มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะ ที่เราเดินทางไปที่นั่นด้วยสภาพจิตใจที่สดชื่น เพื่อโชว์ฟอร์มให้ดีและเก็บชัยชนะมาให้จงได้แรชฟอร์ดคนนี้ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้นะครับ เป็นว่างานนี้นะผมแรชฟอร์ดก็เริ่มกลับมาให้เพื่อนนั้นรวบรวมสมาธินะฮะไปในเกมในค่ำคืนวันนี้ ดีกว่าจะคิดถึงเกมย้อนกลับหลังมาฮะที่เราแพ้อาร์เซนอลไป 1-0 เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ต้องเอาคืนให้เป็นทวีคูณให้จงได้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เป็นบทเรียนกันละกันแบ็คขวาปีศาจแดงชี้แข้งแมนยูต้องเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ โดยอารอนบิสก้ากองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะได้กล่าวบอกว่าทีมของเขาเนี่ยต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดหลังพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามการรายงานจาก MUTV นั่นเอง โดยแมนยูไนเต็ดนั้นมีสถิติย่ำแย่ในการเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะในฤดูกาลนี้ โดยเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจากทั้งหมด 4 เกมโดยนัดล่าสุดนั้นเพิ่งจะแพ้กับทางเดอะกันเนอร์ไป 1-0 ซึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรอบ 4 ปีอีกด้วยนะฮะ โดยแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษรายนี้ได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่า มันเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังนะ เราลงเล่นในครึ่งหลัง และทุ่มเทความพยายามกันอย่างเต็มที่ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันนั้นไม่เป็นอย่างที่คาดคิดเอาไว้ เราทุกคนลงเล่นเกมด้วยความคิดเรื่องชัยชนะ และก็โชว์ฟอร์มการเล่นที่ดี แต่เราต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้ และทำให้มันถูกต้องในเกมต่อไป วานบิสก้าคนนี้ได้กล่าวเอาไว้นะฮะ จากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ทางแมนยูของเรานั้นมีเพียงแค่ 7 คะแนน จากการลงสนามทั้งหมด 6 นัดรั้งอันดับที่ 15 ของตารางคะแนน อยู่ห่างโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้น เป็นอันว่างานนี้วานบิสก้าถ้าผมพ่อหนุ่มแขนแมงมุมนะฮะก็บอกไว้ว่าอย่าไปยึดติดกับมันมากนัก มีแพ้มีชนะ เราก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่าเราคือแมนยูเราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เราจะสู้และก็สู้และก็สู้ต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ใครเต็งหนึ่งบอลเปิดราคากุนซือแมนยูคนใหม่แทนที่โซชา โดยแลดโบกบอลรับทันถูกกฎหมายชื่อก้อง เปิดราคาเรื่องคนที่จะเข้ามาคุมแมนยูของเรา แทนที่ทางนารุอมโอเล่กันโซชานะฮะ โดยเต็งหนึ่งก็คือมาริซิโอโปเชติโน กุนซือว่างงานชาวเจนไตเป็นตัวเต็งอันดับที่ 1 ที่จะได้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ราคา 1-2 แทง 2 จ่าย 1 ไม่รวมทุน โดยกันที่ทางโอเล่กุนนาโซชานะผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเจอกับความกดดันอย่างหนักกันอีกครั้ง หลังจากที่ไม่สามารถนะผมพาทีมเก็บชัยชนะในลีกกับการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยนะ จากการลงเล่นทั้งหมด 4 นัด โดยล่าสุดทีมของเขาถึงขั้นแพ้อาร์เซนอลไป 0-1 คาบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนทำให้ตอนนี้ปีศาจแดงนั้นเพิ่งเก็บได้แค่ 7 แต้มจากการลงเล่นทั้งหมด 6 นัด โดยทั้งนี้โปเชติโนตกเป็นข่าวกับทางแมนยูตั้งแต่ก่อนที่ทางโซชานะฮะจะได้เข้ามากุมบังเหียนยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดขณะที่ไม่นานมานี้เขาก็บอกกันเองว่ารอไม่ไหวแล้วที่ได้กลับไปทำงานคุมทีม ซึ่งเป็นงานที่เขารัก โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่าเจ้าตัวนั้นกำลังรอข้อเสนอจากทีมใหญ่ๆอยู่เช่นกัน โดยนอกจากทางแมนยูแล้วนั้น เขายังเคยมีข่าวกับทางเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาอีกด้วยนะฮะ สำหรับเต็ง 2 ในสายตาของทางแลนโบกนั้นก็คือมาซิมิเลโนอาริกีอีกหนึ่งกุนซือชื่อดังที่ยังว่างงานอยู่ ในราคาของเขาอยู่ที่ 6-1 แถง1จ่าย 6ไม่รวมทุน ส่วนยูเรียน นาเกลมัน เทรนเนอร์หนุ่มของทางแอร์เบเลซิก ตามมาเป็นเต็ง 3 ด้วยราคา 10-1 แถง1จ่าย 10 ไม่รวมทุน ทางนี้เต็ง 4 คือรับฮาเซนทูเทลนะฮะผู้จัดการทีมซอลแธมป์ตันที่ตอนนี้นำทีมครองอันดับที่ 5 ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ราคา 12-1 แถง1จ่าย 12 ไม่รวมทุน ส่วนโลรองบองนะฮะอดีตยอดกองหลังชาวฝรั่งเศส ที่เคยเล่นกับทางแมนยูนั้น ได้เป็นเต็ง 5 จากการมีอัตราต่อรองที่ 16-1 แถง1จ่าย 16 ไม่รวมทุน โดยการต่อรองผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางแมนยูนั้นตามกำหนดการของราคาแลกโบกนะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกันมาริซิโอ โปเชติโน 1-2 แทง 2 จ่าย 1 ไม่รวมทุน อันดับ 2 ก็จะเป็นมาซิมิเลโน อาริกี 6-1 แทง 1 จ่าย 6 ไม่รวมทุน อันดับ 3 ก็จะเป็นดูเลียน นาเกมัน 10-1 แทง 1 จ่าย 10 ไม่รวมทุน อันดับ 4 ก็เป็นรับฮาซูเทล 12-1 แทง 1 จ่าย 12 ไม่รวมทุน อันดับ 5 ก็จะเป็นโลบรองบรอง 16-1 แทง 1 จ่าย 16 ไม่รวมทุน อันดับ 6 ก็จะเป็นเดียโก้ซิเมโอเน่ 20-1 แทง 1 จ่าย 20 ไม่รวมทุน อันดับ 7 ก็จะเป็นหลุยส์เอริเก้ 20-1 แทง 1 จ่าย 20 ไม่รวมทุน อันดับ 8 ก็จะเป็นราฟาเอลเบนิเตส 25-1 แทง 1 จ่าย 25 ไม่รวมทุน ต่อมาอันดับที่ 9 ก็จะเป็นคริสไวเดอร์ 25-1 แถม1จาก25 ไม่รวมทุน คนที่ 10 นะผมก็จะเป็นอาร์เซนเวนเกอร์ 25-1 แถม1จาก25 ไม่รวมทุน และคนที่ 12 ก็จะเป็นราฟรังนิก 25-1 แถม1จาก25 ไม่รวมทุนครับ เป็นว่างานนี้นะผมเต็งหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกไปก็เป็นบอลเปิดราคากุนซือแมนยูคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย ก็เป็นโปเชติโน่นะฮะคนที่ 2 ก็จะเป็นมาซิเมเรโนอาริกีคนที่ 3 ก็จะเป็นยูเรียนนาเกมัน เอาแค่นี้ก็พอนะผมดูแล้วเนี่ยเก้าอี้ดนตรีเริ่มกลับมาอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชาเปรยเปยิสตรีนั้นยังไม่พร้อมเล่นให้กับทางชุดใหญ่นะ โดยทางโอเล่กุนโซชานะผมผู้จัดการทีมแมนยูของเรานะฮะพูดถึงปีกดาวรุ่งฟาคุนโดเปยิสตรีว่ายังเป็นเพชรที่รอการเจียระไนดังนั้นทางดีที่สุดก็คือลงไปหาประสบการณ์ระดับU23 ปีเสียก่อนดีกว่าไหม โดยเปยิสตรีเล่นตำแหน่งปีกโดนซื้อจากทางเปยาเร่า ในลีกของอุรุกวัยโดยทีมเจรจาของทางปีศาจแดงไปรับปากทางต้นสังกัดเก่าของหนุ่มวัย 18 ปีรายนี้มาว่าใช้งานเขาแบบขาประจำกับชุดใหญ่แน่ๆทำให้ค่ายลูกหนังละตินก็ยอมปล่อยเขาจากทีมไป แต่ทำไปทำมาหลังจากที่มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมแชมเปี้ยนลีกเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะเมื่อ2สัปดาห์ก่อนทางโซชาเนี่ยก็มองว่าแข้งอุรุกวัยนั้นยังดีไม่ถึงเกณฑ์ขับลงไปปรับตัวกับทีมสำรองดีกว่าไหม โดยเขาได้บอกว่าหมอนั่นยังหนุ่มยังแน่นนะเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนักทุกสิ่งทุกอย่างจึงดูใหม่หมดสำหรับเขา เขาจำเป็นจะต้องลงเตะเรียกความคุ้นเคยกับทีมสำรองไปอีกสัก 2-3 นัดเพื่อเรียกฟอร์มเก่งของตนเองในลีกฟุตบอลชาติใหม่มันจะเป็นผลดีในระยะยาวของเขาฟาคุนโดคนนี้คือนักเตะที่เราต้องอดทนรอบ่มเพาะเด็กมันต้องปรับตัวให้จงได้ต้องสร้างความคุ้นเคยให้กับเราก่อนคุณไปรอเห็นฝีเท้าน้องมันกับทีมสำรองได้เลยบางทีอาจจะเป็นนัดต่อไปก็เป็นได้ โดยเปยิสตรีคนนี้น่าจะลงสนามพบกับทางไบรตัน ในระดับพรีเมียร์ลีก 2 ในวันศุกร์นี้วันที่ 6 พฤศจิกายนที่ถึงนี้นั่นเองครับ เป็นแต่ว่างานนี้นะครับโซชาก็ยังไม่ไว้ใจให้เขานะฮะเล่นโชว์ฝีมือในชุดใหญ่นั่นเอง เป็นแต่ว่างานนี้ทางเปยิสตรีนั้นหน้าหงิกหน้างอกันเลยทีเดียวนะฮะอุตส่าห์ว่าจะตั้งใจจะมาเล่นชุดใหญ่นั้นได้ไปเล่นชุดU23ซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ กูรูเสนอไอเดียผีปลดโอเล่ดีกว่าไหมตั้งพอชแทนและก็พ่วงอาริกี โดยเอเดรียนดูแฮมผู้ดำเนินการรายการทอล์กสปอร์ตเสนอแนวทางแก้ปัญหา 3 วันดี 4 วันไข้ของทางแมนยูด้วยการปลดโอเล่ออกไปออกจากเป็นผู้จัดการทีมไปเลยแต่งตั้งมาริซิโอโปเชติโน่ทำงานแทนแล้วดูดขุนขวานคู่ใจเดลี่อารีจากทางสเปอร์มาร่วมงาน โดยโซชานะผมฉลองคุมทีมนะฮะปีศาจแดงถึง100 นัดด้วยการปราชัยคารังโอแทฟฟอร์ดทำให้ซีซั่นนี้ฐานะทีมเหย้าในเกมลีก ยังร้างชัยจนมีเสียงกดดันจากหลายฝ่ายให้ปลดบอสวัย 17 ปีรายนี้นำมาซึ่งความเห็นของดูแฮมมาว่าต้นตอปัญหาก็คือ OGS ดังนั้นหากต้องการหยุดวังวนเดิมๆทางเดียวมีเพียงแค่เปลี่ยนนายเหนือหัวซะก็จบแล้ว เวลานี้เขากำลังอยู่ในช่วงเวลาพักงานคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงตอนนี้ก็ครบปีแล้วและก็เหมาะสมจะเริ่มความท้าทายที่แตกต่างไปสักที่หนึ่ง หากตำแหน่งที่ทางแมนยูว่างลงแล้วโปเชติโน่เนี่ยไปได้งานที่นั่นในมุมมองของผมนะก็เห็นว่าเดเลอัลลี่ก็จะตามไปเป็นคุ้นขวานคู่ใจแก่เขาเช่นกัน โดยเดเล่โดนเฮดโค้ชโชเซ่มูรินโญ่หักอกในเชิงฟุตบอลกับเขา สิ่งที่ทางโชเซ่นั้นจำเป็นจะต้องทำก็คือเดินหน้าต่อนำพาท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปที่ทางที่เขาอยากจะให้เป็นแต่แน่นอนตลอดลายทางก็ต้องเผชิญขวากหนามและความสูญเสียซึ่งอัลลีนี้ก็คือหมากที่ต้องสละออกไป ปัจจุบันโซชาเนี่ยเป็นเต็ง2ตกเก้าอี้ในสายตาของสกายเบ็ดเรทจ่ายไปที่5-2 แทง2จ่าย5ไม่รวมทุนเป็นรองแค่ซาลาเวนบิลิสของทางเวสต์บรอมบิช6-4 แทง4จ่าย6ไม่รวมทุนนั่นเองไปนะว่างานนี้นะผมทางกูรูนะฮะเสนอว่าปลดโซชาออกไปซะแล้วก็เอาพอชมานั่งคุมทีมนะฮะแล้วทางพอชก็จะดึงเดเรอาลี่นะผมมาร่วมทีมเองเพราะว่าตัวเขานั้นก็รู้สึกว่าไม่มีความสำคัญในยุคของทางโชเซ่มูรินโญ่ที่คุมสเปอร์อยู่ณตอนนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าผลงาน3วันดี4วันไข้ของโซชานั้นจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดฤดูกาลนี้ไหมต้องรอลุ้นกัน อย่าลืมนะครับวันนี้เวลาเที่ยงคืน55 นาทีทางแมนยูของเรานั้นจะต้องเตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมที่ต้องพบกับทางอิสตันบูลบอสเซเฮียในค่ำคืนวันนี้ ก็ถือว่ายังเป็น1ใน7นัดที่ทางโซชานั้นต้องฝ่าฟันไปให้จงได้และจะได้รู้กันว่าจะได้อยู่หรือจะไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับผมติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ